ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จะรูปอะไรวะ
ปากกาไง
ตอนเย็นเจอกันนะคะ ปัดให้มันร่วงตึ๊ดเอ้าเฮ้ยตึ๊บ อย่างที่ฉันพูดเปิดพัวออกมาเลยอ่ะเอาบทก่อน
อย่างที่ฉันพูดไหมล่ะ
ป่านนี้ไม่มีใคร
ป่านนี้ละ ไม่เห็นมีใครมาทำงาน
จะมาทำได้ไงล่ะ คนหนึ่งแม่ก็จะตาย อีกคนลูกก็จะตาย อีกคนก็ทำท่าเหมือนจะตาย
ฉันน่ะไม่เข้าใจจริงๆ ถ้ายายนุชมันรักแม่ขนาดนั้น
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ยังไม่มีใครมาทำงานจริงๆด้วย
แล้วจะมาทำได้ไงล่ะ คนหนึ่งแม่ก็จะตาย อีกคนลูกก็จะตาย อีกคนหนึ่งก็ทำท่าเหมือนจะตาย
ฉันละไม่เข้าใจจริงๆ ถ้ายายนุชมันจะรักแม่ขนาดนั้น ทำไมไม่ลาออกจากงานไปเลี้ยงแม่อยู่บ้านให้รู้แล้วรู้รอดเลยเนอะ
นั่นสิ ดูก็รู้นะว่ามีลูกเป็นภาระขนาดไหน จะมาทำงานทำไมก็ไม่รู้
พี่พิมพ์ก็อีกคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีลูกทำไม เดี๋ยวลูกเป็นนั่น เดี๋ยวลูกเป็นนี่ ภาระคนอื่นหมด
มีลูกแล้วเบียดเบียนเวลาเพื่อนร่วมงานทุเรศที่สุด เนี่ย พัดก็เหมือนกัน เป็นผู้ชายซะเปล่า รถชนแค่นี้ทำเป็นสำออย
นี่คนพวกเนี้ยนะ ถ้ารู้ว่าตัวเองจะเป็นภาระของคนอื่น น่าจะลาออกไปซะ ไม่เห็นต้องอยู่เอาโบนัสบริษัท
อย่าว่าแต่โบนัสเลย เงินเดือนจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อ แล้ววันนั้นเนี่ย คุณดูเขาก็รู้แล้วไม่ใช่หรอว่า จริงๆแล้วอ่ะพวกเราเป็นคนทำงาน พวกนั้นน่ะอู้งาน
โอ้ยฉันดูหน้าคุณดูก็รู้ เขารู้แล้วว่า เห็นไหมนะฉันดู
ต่อต่อ
ฉันดูก็รู้
โมโมถอยหลังหน่อยไอ้ทียกหนังสือพิมพ์บัง
ฉันดูก็รู้
สี่ สาม สอง
นี่ฉันดูก็รู้หน้าคุณดุ๊กเนี่ยนะพอรู้ว่าคนที่ทำงานเนี่ยไม่ใช่พี่พิมพ์ยายนุชยายนิ้งพัดหรือว่าป้าแจ๋วแต่เป็นพวกเรา ดูอึ้งมากเลยนะ
นี่ฉันว่านะ เงินเดือนของพวกเราปีเนี้ย คุณอ้วนแน่
นี่ เงินเดือนขึ้นน่ะไม่เท่าไหร่หรอก ฉันอยากได้ใจคุณดุ๊กต่างหาก
ขอบคุณมากเลยนะลูกเกดแม่เราอาการดีขึ้นมากเลยอะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่เธอก็เหมือนแม่เราอะแหละมีอะไรช่วยก็บอกได้
ขอบคุณเกดมากเลยนะ ขอบคุณจริง
อืมไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องแค่นี้
ขอบใจมากเลยนะลูกค้าทั้งสาม ตอนที่ป้าแจ๋มโทรมาหาเราอ่ะบอกว่าพวกเธอช่วยงานเราเราดีใจมากๆเลย
ก็พวกเราอยู่ออฟฟิศเดียวกัน ถ้าไม่ให้ช่วยกันเราจะช่วยใครล่ะจ๊ะ
แต่ต่อไปนะ ไม่ต้องช่วยเหลือพี่ พี่กลัว
พี่พิมพ์
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ไปบ้านเจนวิมลเนี่ย ยังไม่ต้องไปส่งนะจ๊ะเอากลับมาก่อนเพราะเจเขาไม่อยู่ โอเคจ้าจ้าจ้า
พี่พิมจ๋า มีออเดอร์ด่วนมา เยอะมากเลยอ่ะทันบ้างก็ไป
เฮ้ย